YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน
ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่
สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่หวานจากตลาดกลางวันนี้ สิบสองถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่รวกจากตลาดกลางวันนี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลางวันนี้ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลางวันนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกสลิดจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบบัวบก จากตลาดกลางวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ราคาขายส่งผักขะแยงจากตลาดกลางวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ราคาขายส่งผักแพรวจากตลาดกลางวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ราคาขายส่งสายบัวจากตลาดกลางวันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกแค จากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบชะพลูจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลางวันนี้ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม